Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมจะขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนระบบของคาวบนมือถือเครื่องหนึ่ง UgPhone จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ประหยัดขึ้น สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ต ตัวละครเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่กลัวแบตมือถือเสื่อม ค่าไฟแพง ค่าเน็ตแพง ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่วันละ สิบ บาท แพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ จี วี ไอ พี ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ว่าตัว จี วี ไอ พี เนี่ยการใช้งานจะดีขึ้น ลื่นขึ้น แรงขึ้น และสบายมากกว่านะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปเลยครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเช่นเคย คลิปนี้เราอยู่กับอาชีพ wizard ตัวละคร Xinxing ก็เป็นตัวละครของเพื่อนผมนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปเปิดไอเทมสวมใส่ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นอาชีพ เอฟ จี นะครับ Force Gunner แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนอาชีพมาเป็น wizard ตัวละครตัวเนี้ยงบ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น บาทนะ ค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ค่าพลังขนาดนี้ทำไมงบแค่ สองหมื่น ตัวละครตัวเนี้ยถ้าใครสนใจนะครับ เพื่อนผมมันเลิกเล่นไปละ สามารถทักมาหาผมแล้วก็ปิด ไอ ดี นี้ไปได้เลยนะครับ ราคาตรงตัวเลยนะครับ ผมจะตั้งข้างนอกประมาณ เออ ยี่สิบสอง เค นะครับ แต่ว่าจะลดให้กับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ มันคุ้มยังไง มันขายร้อนยังไง เรามาดูกันเลยครับว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่า ราคาเรียกได้ว่าโยนทิ้งเลยนะครับ อ่ะ แค่ค่าพลังเมื่อกี้มันก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะว่าแม่งไม่เอาอะไรละ แต่มันอยากได้ราคานี้นะครับ ก็จัดให้มันสักหน่อยละกัน มาเริ่มจากสวมใส่นะครับ ส่วนหูนะ เดฟหกนะครับ ใส่คู่ Chaos เจ็ด คอบวกแปด กำไรข้างนี้เป็นกำไรเซียนาหรือกำไรเจาะเกาะนะครับ ก็คราฟเป็นเท่าไหร่เนี่ย คีสิบสี่ แอมสี่ สวยนะครับ เป็น เป็นตัวรองๆเลยอะสวย แล้วก็ข้างนี้จะเป็นคีเก้านะครับ ส่วนข้างนี้มันมี Chaos เจ็ด ด้วยนะ หนึ่งข้าง สร้อย resist ห้านะครับ Chaos เจ็ด Charm บวกสิบนะ Ember บวกสิบ มอไซค์เป็น พี ดับเบิลยู นะครับ บวกสิบห้า Epic เป็น แอม นะครับ แอม เก้า นะ สีม่วงด้วย แล้วก็ อี เอ็กซ์ เจ็ด Effector สี่ชิ้นครับ Ruby เอ่อ Emerald Sapphire Diamond บวกแปดหมดเลยนะครับ คุมเสกครับ ไดเฟม Chaos เจ็ด แล้วก็ขัดเสกบวกสิบ ขนเงินบวกสิบเอ็ด ขนทองบวกเจ็ด แหวนนะครับผม แหวนบวกสาม Ring of Luck Chaos เจ็ด Critical Ring บวกสาม Chaos เจ็ด Awake Talent Ring Chaos เจ็ด Tempest Ring Chaos เจ็ด ส่วนชุดกับอาวุธเนี่ย ขอเริ่มจากส่วนหัวก่อนแล้วกัน เป็นหัวซิกนะครับ แน่นอนครับมาตรฐาน rate ยี่สิบหก Chaos เฮ้ย Chaos ได้ยังไงอะเป็นหัวซิก rate ยี่สิบหก อี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับผม อี เอ็กซ์ นะ ไม่ใช่ Chaos แม่งเจ็ดรัวๆอะไรไงก่อนหน้านี้ ส่วนชุดนะครับก็เป็น Mithril นะครับผม Epic บูตันนะครับผม คราฟมันบูตันแล้วเราเป็น แอม สิบ ออฟเป็น แอม แม็กแม็ก นะครับผม เป็น แม็ก ห้า นะครับ แอม ยี่สิบ แล้วก็ อี เอ็กซ์ เจ็ด ส่วนมือก็เหมือนกับเสื้อเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย อี เอ็กซ์ เจ็ด เท้านะครับ เป็นเท้า แอม ยี่สิบ เจาะแล้ว อี เอ็กซ์ เจ็ด เหมือนกัน อาวุธนะครับ ก็เหมือนกันทั้งสองข้างนะ อาวุธอะ ก็เป็นคาร์พียี่สิบบูตัน ออฟเป็น คีคีแอมนะครับ อี เอ็กซ์ เจ็ด คู่เลยนะ เอ็กซ์ เจ็ด ทั้งตัวนะครับ เอ็กซ์ เจ็ด ทั้งตัว ส่วนเท้าเนี่ย มีเท้าสลับด้วยนะ ก็คือเท้า Shadow ครับ แอม สาม รู สามารถใช้สลับได้ ถ้าใครอยากเล่น damage หรืออนาคต ถ้าเราอยากไปยัดแอมอีกสองรูก็จัดไปได้เลยครับ คุ้มๆ ส่วน costume นะ เป็นสามแอมนะครับ ส่วนมอไซค์ก็เป็นคีกับปฏิเสธ Evasion นะ แล้วก็เป็นแอคคูนะครับ สลับปีกนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีของเล่นอีกมากมายนะครับ ยังไม่หมดนะ มันจะมีของของ เอฟ จี ด้วยนะครับ ยังไม่ได้จบแค่นั้น โอบครับ ยัด Magic Attack เจาะแล้ว ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าอยากไปขายหรืออยากไปทำอะไรก็เอาไปเล่นได้นะครับผม เนี่ย เผื่อไม่มีอะไรทำอยาก เอาไปเล่น หัวครับ หัว เอฟ จี นะครับ rate สิบแปด ตรงรุ่น อี เอ็กซ์ ห้า อันนี้ก็สามารถไปใช้เล่นได้ อันนี้ครับ อี เอ็กซ์ ห้า เหมือนกันครับ เป็นขั้นเทราเกตนะ Red Oz ก็มีแอมกับมีแม็ก อี เอ็กซ์ ห้า เท้านะครับ เอฟ จี แอม สาม รูครับ สามารถไปขายคืนทุนได้ แล้วก็มีพวกเปลี่ยนประเทศพวกเนี่ยครับ เยอะมากนะครับ พวก คาบาวแบ็กเนี่ย มีเซต เอฟ จี อ่ะ เพราะก่อนหน้านี้มันเป็น เอฟ จี ใช่ไหมล่ะ สามารถเอาไปขายได้นะผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ rune นะ เรียกได้ว่าแทบจะมีหมดแล้วมั้ง ก็จะมีตั้งแต่ Def Rate นะครับ Strength Int Dex กันล้มดูด mana ดูดเลือด crit damage amp Attack Rate Magic Attack นะครับ Final Damage Up Final Damage Final Damage Reduction นะครับ ดูดเลือด max ลง max rate ครบหมดนะครับ Defense Skill เอ็กซ์ พี Bomb มี rune เงินด้วยนะ ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถไปเปลี่ยนทิ้งได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปเจาะ rune เพิ่มในอนาคต สามารถลบทิ้งแล้วก็เรียน rune ใหม่ได้เลยที่ดีกว่า ปฏิเสธจอเกาะ Accu นะครับผมมี rune นี้ด้วยนะครับ Accuracy นะครับผม แล้วก็ rune เลือดนะ อัพได้นะครับผม คือมันไม่ได้เข้าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมอัพให้เลยแล้วกัน อัพให้มันตันๆไปนะ คือตอนนี้คือมันไม่ได้เข้าตัวแล้วไง โอเค อัพตันให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ rune ใหญ่นะครับ rune ใหญ่จะมีทั้งหมดสาม rune นะ ก็จะมี rune Attack นะครับ Magic Attack นะ ตีมอนนะครับผม แล้วก็ rune Amp นะครับ ตีคนกับ rune Amp ตีมอนนะ มีประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของไฮไลท์ของตัวละครตัวนี้นะครับ Collection ครับ สมุดตัวเนี้ย ตัวละครเวลหนึ่งไม่มีของยืนพื้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะกดสำเร็จให้ดูก่อนนะ เริ่มจาก challenge ก่อนเลยดูนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่เคยดูสวมใส่ตัวนี้มาจะรู้ว่ามันคุ้มจริงนะครับ ไอเนี่ยคือจุดที่คุ้มที่สุดละ สมุดมันเยอะมากๆนะครับ ดูดิ ร้อยเปอร์กี่อันนะ นี่แค่หน้า challenge นะ ปกติมันจะเป็นพวก หกสิบเจ็ด เปอร์หมดนะครับ หกสิบ เปอร์ up หมดแหละส่วนใหญ่ นี่คือร้อยเปอร์นะ ตัวนี้ก็จะเป็น dungeon นะครับ ดูนะครับ เยอะมากๆเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลย ตอนผมจะซื้อมันแต่ก่อนมันก็ไม่ขายผม พอผมทำตัวละครขึ้นมา มันก็ดันเลิกเล่น ท้อกับมันชิบหาย ดูดิ อย่างเยอะนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าอัปเกรดนะ พวกหน้า Attack เห็นปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ แล้วก็ไฮไลท์อย่างพวกหิน อี เอ็กซ์ นะครับ ทำเสร็จทั้งสามหน้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Def หกสิบ Cancel Ignore Pen สี่สิบ Crit Damage สิบแปด ครบหมด Special นี่เรียกได้ว่าเป็นโคตรไฮไลท์เลย แพงจัดๆ ดูนะ ร้อยเปอร์หมด นี่ครับ ไอเนี้ยเป็นหิน medium ใช่ไหมเจาะ medium Def หกสิบ เรียบร้อย เจาะแดงครับเนี่ย เจ็ด เม็ดเลยนะ ก็ All Attack บวก เจ็ดสิบห้า และไฮไลท์ที่สุดครับที่ผมอยากได้มากแต่ก่อน Penetration บวก หกสิบห้า นะครับ เจาะแดง สาม เจาะขาว สาม นะครับ หินขาวอีกเต็มเลยเห็นปะ stat อย่างโหดนะ ไอตัวเนี้ย ตัวยืนพื้นเฉยๆไม่มีของเนี่ย ค่าเจาะเกราะจากแค่สมุดนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลยนะครับ เยอะมากๆ ประมาณนี้นะ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะทั้งหมดเนี่ย หกสิบเจ็ด เปอร์หมดอย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้เปิดให้ดูแค่ร้อยเปอร์ใช่ไหมล่ะ ดูดิ เยอะจัดนะครับผม เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย มันมี สอง เอ็ม up แน่ๆครับ ต่ำๆคือ สอง เอ็ม แน่ๆครับ แค่สมุดเนี่ยนะ คือแพงมาก ไอ้ตัวละครตัวเนี้ย สองหมื่น เนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าเป็น gem ก็คือประมาณ สี่จุดห้า เอ็ม อ่ะ คือ สี่จุดห้า เอ็ม gem เนี่ยไม่มีทางได้ตัวละครทั้งหมดนี่หรอกครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันดันมาขายผิดเวลาตอนที่ผมทำของแล้วไง นั่นแหละ หงุดหงิดตรงนี้แหละ ดูดิ หกสิบ เจ็ดสิบ หมดนะครับ มันทำไม่หมดแล้วอะ ผมก็ไม่เข้าใจตอนผมจะ <laughs> จะเอาแม่งไม่ขายดูดิ คิดจะไปแม่งก็ไป คุ้มจัดแล้วนะครับ แค่นี้แม่งก็คุ้มแล้ว แค่หน้าเจาะขาวคิดดูดิสามเม็ดมันเท่าไหร่อ่ะเจาะแดงอีกกี่เม็ดอ่ะเมื่อกี้ ยัดเล่นไปอ่ะพวกหินอีกอ่ะ หกสิบเจ็ดสิบร้อยเปอร์หมดนะครับอย่างที่บอกเยอะมาก แค่นี้แม่งก็มหาศาลแล้วครับสามสิบปงสามสิบเปอร์นี่ครับพวก rune พวกแอมพวกคีเพเนยัดหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวเวลหนึ่งด้วย ประมาณนี้นะผมตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเยอะมากๆครับสมุด ส่วนเนี่ยจะมีในส่วนของพรีเมียมนะครับพรีเมียมเยอะมากนะ แค่พรีเมียมที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนเนี้ยคือพรีเมียมทองหกสิบสามวันสองเดือนนะพรีเมียมเงินห้าสิบหก ห้าสิบหกวันนี่ก็คือตีกลมๆคือสองเดือนน่ะสองเมียมเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับมาดูตรงถั่วนะ ถั่วเนี่ยเยอะมากกับตรงจดหมายมันนะดูดิ dungeon นะ พวกแหวน Happy Birthday พวกดันเทมปงเทมปัสเทมจีนเนี่ย แล้วก็พวก epic boost ดู epic boost ขั้นขาวนะอย่างเยอะกันตรงกันแตกแหวนมีหมดนะครับ เยอะมากและที่เด็ดคือนี่ครับทุกคนเห็นอะไรไหม พัดสามสิบวันครับ เออพัดสามสิบวันนี่ก็พัดสามสิบวัน superior อีกสามสิบวัน superior อีกสามสิบวัน ดูดิพวกโอ้โห epic boost ขั้นขาวครับรวมๆแล้ว superior กับพัดจะอยู่ได้อีกประมาณสามเดือนนะครับ รวมกับที่มันกดอยู่ปัจจุบันด้วยประมาณสามเดือนเลยอะ แค่ค่าถั่วมันก็คุ้มแล้วเนี่ยพวกเมี่ยมพวกของ เนี่ยของแจกของอะไรเยอะแยะมันมีหมดนะครับซึ่งคุ้มมากๆ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูปรับแต่งนะเนี่ยครับ superior ยี่สิบสามวันกับ ยี่สิบสี่วันนะ superior พัดไปบวกกับทัวร์อีกอย่างละหกสิบวันนะอย่างเยอะ บอกเลยของดีแล้วก็อะไรอีกว่าสัตว์เลี้ยงนะผมรีไปสี่แสนกว่า gem แล้วครับได้แม่งแค่นี้แหละเนี่ย Attack Rate คิ Max Rate แล้วก็กัน rate ดูด mana add damage กล่องมหัศจรรย์นะครับ drop item ดูดเลือด Defense Rate Rate นะครับผมตอนแต่หน้าเนี้ยค่อนข้างจะโอเคครับ เพราะว่ามีทั้งแอมสองนะครับ เจาะเกาะมีแอคคูมีกันล้มมี mana มี Defense Rate รีดงรีดิวนะครับมีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงที่จะคุ้มมากๆสำหรับคนที่มานะทหารรับจ้างครับไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ทำละมันเล่นได้ยันจบเกมเลย corrupted ครบครับ หยวนมีเอดิโอเนลตัวเกตมี นี่ครับวิสาดไอซานตัวป้องกันแบทสามมีเอเลนาแบทสามมีครับ เอเลนาไอซานครบครับเพราะหลักๆวิสาดมันใช้แค่นี้แหละสลับกันใช้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวแค่นี้ครับที่เหลือไม่ได้ใช้ละ คือโอเคสุดแล้วครับผมประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับปีกเนี่ยเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบอทอีกเจ็ดวันครับตันแล้วครับเพอๆถ้าใครมาซื้อหลังจากเนี้ย คือมันตันแล้วล่ะเพราะผมจะบอทให้ทุกวันอยู่แล้วไงไอ้ดันเนี่ยเออตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะ ก็ stat ก็ตามนี้อัพถูกนะครับถูกต้องแล้วครับต้องอัพเป็นประมาณนี้ ซ้ายสุดกับขวาสุดเขียวกับตัวนี้นะครับมันดีสุดละปีกอะ แล้วก็ Merit Mastery เออหกพันนะครับผมวอมันไม่ค่อยได้เล่นนะอยู่ต่างประเทศนะครับผมก็ประมาณนี้เราสามารถไปไล่เก็บได้ครับไม่ใช่ปัญหา เหรียญเมื่อริดเหลือด้วยนะครับยังไม่ได้ประเมินเห็นปะ ปึ๊บ อ่ะเผื่ออยากมาลุ้นเอง เผื่ออยากมาลุ้นเองนะครับผมเก็บไว้ให้ทุกคนมาลุ้นเองแล้วกัน แล้วก็จดหมายตัวนี้ยังไม่ได้รับมานะ ก็มาลองเสี่ยงดวงกันเผื่อคนที่ซื้อไปเขาดวงดีกว่าผมไงเดี๋ยวผมทะลึ่งไปกดอีก <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมดวงไม่ดี ต่อมาจะเป็นในส่วนของ stat ตัวละครนะครับ wizard แน่นอนครับลง INT pure อยู่แล้ว Strength กับ Dex ลงพอให้ใส่ของได้ แล้วก็คลาสยี่สิบนะครับ ส่วนหน้า Attack Ability เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะครับแต่ถ้าอยากได้เพิ่มสามารถสับเป็นเท้า Shadow ใส่เข้าไปมันจะเพิ่มอีกประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะผมประมาณนี้ สามารถสลับใช้ได้ครับผม แล้วก็ อื่นๆนี่มันน่าจะมี Magic Attack อยู่ที่เท่าไหร่วะ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วน rate นะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ทับเจ็ดสิบ ไอ้ตัวเนี้ยมาเล่นเป็นกดยานะครับ ถ้ากดยา G ก็จะเพิ่มอีก ห้า ก็จะเป็น หกสิบเก้าทับเจ็ดสิบ แค่นี้มันก็สวยแล้วครับ ก็เล่นได้ละ แต่ถ้าอยากตันก็มียาคีก็กดให้ตันได้ ไอ้ตัวเนี้ยมาเล่นเป็นสายกดยานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ rate มันตันไปเลย ก็สามารถเปลี่ยนโอบข้างหนึ่งนะครับ เป็นโอบ rate ได้ก็จะตันได้เหมือนกัน แต่อันนี้คือมันจะค่อนข้างคุ้มไง เพราะว่าเรากดยา G บอทอยู่แล้ว ยา G ตัวเนี้ยไม่ต้องซีเรียสครับ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ขวดครับ แล้วก็มีอีกเยอะเลย <laughs> ที่ยังไม่ได้เปิดให้ดูในตรงนี้นะ ก็ใช้มันบอทได้ครับ บอทพวกแจบอทพวกดันเนี่ย อย่าให้อยากใช้ใช้ได้เลย แล้วก็ cri damage อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ครับผม Magic Skill Amp อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไอเนี่ย ถ้าสับเป็นเท้า Shadow มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมลองให้ดู จะได้เห็นทุกอย่างเลย จะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ จะเป็นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ ประมาณนี้ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง เลยนะ Accuracy อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะผมประมาณนี้นะ ใครอยากดูตรงไหนเพิ่มก็ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ แคปรูปดูเอาได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู มันจะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็น เอ่อ ignore ไม่ใช่สิ cancel ignore penetration นะครับ นี่ครับ cancel pene เยอะมากนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะครับ ได้จากสมุดหลักๆนะ เยอะมาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลย Defense ability อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ครับ Defense ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Def Rate นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย Evasion หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แต่จริงๆมันไม่สำคัญหรอกตรงนั้นนะ Reduce ตรงนี้ครับสำคัญ Reduce อยู่ที่ เจ็ดร้ ร้อยแปดสิบเอ็ด พวกค่าเอ่อ กัน rate กันคีอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีกัน rate ยี่สิบเอ็ด มีกันคีดาสองร้อยเจ็ด กันแอมหกสิบสอง อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ปฏิเสธเจาะเกาะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง เลยนะ เยอะมากนะครับผม stat อื่นๆประมาณนี้เลย ดูได้นะครับผม other stat ก็ตามนี้นะครับผม พวกกันล้มกันล้มก็สามารถ cap ดูได้เลย นี่ประมาณนี้เลย สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ วันที่ผมอัดคลิปคือวันที่ สิบห้า ธันวา ตัวเนี้ยสามารถบอทได้ทุกดันเลยครับ ส่วนเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นไฮไลท์คร่าวๆให้ดูไปแบบเรื่อยๆแล้วกันช่วงที่ผมพูดพูดไปเรื่อยครับ ประมาณนี้ อ่ะ เริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลย ไอ้ ดี วาย เนี่ย ถ้าลงมือจบครับ จบ ดี วาย ได้ลงมือ แล้วก็มีอะไรวะ แจเขียว แจเขียวได้ สิบห้า wave ครับ จะได้อยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึงเกือบๆสามร้อย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไฮไลท์ให้ดูตรง wave สิบห้า นี่เคลียร์ได้เร็วมาก เออ แจเขียวเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เวลาของ wizard มันเคลียร์ได้เร็วมาก มันจะมีบางรอบที่ อาจจะตายเทมปัส แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นมา มันจบได้ครับ มันจะไป สิบห้า wave สิบห้า wave เคลียร์เกือบหมดเลยนะ เยอะมากนะครับ ได้เศษเยอะมาก อันนี้ไม่ต้องซีเรียสไป แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยตายหรอก ถ้าบอทดันนั้นก็ใช้เป็นเท้ามิดทิวนะครับทุกคน จะค่อนข้างอึด แล้วก็มาแรงอเวก มาแรงอเวกอยู่ที่ สิบสาม นาทีครับ เรืออเวกอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ด นาที เทมจีนนะครับ เทมปัสจีนแดงอ่ะอยู่ที่ประมาณ เก้า นาทีครับ แปดถึงเก้า นาที รอบเร็วมาก เพราะเป็น wizard นั่นแหละ แม่งเคลียร์มอนเร็วไง มันบอดได้ทุกดันเลยครับ เออ ประมาณนี้เลย ยาก็ตามนี้เลยนะครับ เยอะมาก ส่วนนี้ก็มีพวกแจ พวกดีวงดีวายนะครับ มอไซบง มอไซบูนะครับ ผมคอตรงคอตูม เนี่ย พวกรีดิวก็มีนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้า ถ้าอยากอึดขึ้นน่ะ เราไม่ต้องใช้แอคคูตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย อย่างถ้าผมเลือกผมก็คงเลือกเป็นรีดิวอะ <laughs> แอคคูมันแม่นขึ้นจริงอะแต่ว่าถ้าบอทดันอะรีดิวจะโอเคกว่านะครับผมได้ normal damage up เป็น damage ด้วย เนี่ยเนี่ยใช้ตรงนี้ได้ อันนี้ก็มีราคาครับ ถ้าไม่ได้ใช้ ประมาณนี้ เลือดมันดองไว้ทำไมเนี่ย มีการแตกให้ด้วยครับ สองชิ้น มีเลือด มีแหวนทรงแหวนสองนะครับ ฉายาครับ ประมาณนี้มีผู้มาก่อนการนะครับผม มีให้นะครับผม ก็ฉายากงฉายากิว stat ประมาณนี้ครับ ยืนพื้นที่เมืองนะครับ ตัวละครเวลหนึ่งจ้าเอ นี่ครับอย่างที่บอก หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันครับ หนึ่งสามสามนะ ตัวเวลหนึ่งไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ค่าจอกอจากสมุดแม่งร้อยหกสิบห้าได้แล้วมั้ง ไหนวะเนี่ยร้อยแปดสิบห้าครับ ไม่ใช่ร้อยหกสิบห้า สมุดร้อยแปดสิบห้านะเพเนีย อย่างเยอะ <laughs> นี่ยังไม่ใส่ของนะครับ ตัวละครจะมีประมาณนี้ ยังไงถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับผม ใครที่ปิดก่อนก็รับไปก่อนเลยครับ เฮ้ย ราคาน่ารักจริงๆ ตอนถามซื้อแพงกว่านี้แม่งไม่ขาย ใบดงใบดันมีเยอะแยะนะครับ มีหินมีอะไรด้วย อ๋อ มีกำไรจอกอด้วยนะครับ มีกำไรจอกอขายด้วยครับ กำไรจอกอ มี ซูพีเรีย มี ใบแม็กเลดด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าหมื่น เงิน M นะครับ ติดตัวละครตอนนี้คือ เก้าร้อยสิบแปด M นะครับ แน่นอนครับ ยกให้หมดเลย เจมก็ สามหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้เลย ให้หมดเลยนะครับผม ให้ทุกอย่างแล้ว ให้ทุกอย่างที่เธอมีแล้ว ราคานี้เลยครับ ไม่พูดเยอะ สองหมื่น ใครสนใจปิดก็จัดมาได้เลย แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับ มันไม่น่าจะมีตัวละครแบบนี้มาขายอีกแล้วล่ะ นานๆผมถึงจะ <laughs> ไอ้นี่มันเพื่อนผมนะครับ ก็เลยขายให้เฉยๆนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ท่านเพื่อนชอบว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน